การบังคับจำนองคืออะไร การบังคับจำนอง หมายถึง กระบวนการทางกฎหมายที่เจ้าหนี้ผู้รับจำนอง ซึ่งมักเป็นธนาคารหรือสถาบันการเงิน ใช้สิทธิบังคับเอาจากทรัพย์จำนองที่ลูกหนี้นำมาจำนองไว้ เพื่อชำระหนี้ที่ค้างชำระ หากลูกหนี้ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขการชำระหนี้ โดยทั่วไป ทรัพย์จำนองจะถูกนำออกขายทอดตลาด และรายได้จากการขาย จะนำมาชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ ข้อกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการบังคับจำนอง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 702 กำหนดสิทธิของผู้รับจำนองในการบังคับเอาแก่ทรัพย์จำนอง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 733 ระบุว่า หากการบังคับขายทรัพย์จำนองไม่เพียงพอ ลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดในเงินที่ยังขาดอยู่ เว้นแต่จะตกลงไว้เป็นอย่างอื่น คำพิพากษาศาลฎีกาที่เกี่ยวข้องกับการบังคับจำนอง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 828/2549 ประเด็น ผู้รับจำนองมีสิทธิบังคับจำนองได้ แม้ไม่มีสัญญากู้ยืมเงินแยกต่างหาก รายละเอียด ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า สัญญาจำนองสามารถใช้เป็นหลักฐาน ยืนยันการกู้ยืมได้ หากมีข้อความชัดเจนว่า ทรัพย์จำนองเป็นหลักประกันหนี้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5036/2560 ประเด็น การบังคับทรัพย์อื่นที่ไม่ใช่ทรัพย์จำนอง รายละเอียด ศาลฎีกาพิพากษาว่า หากสัญญาจำนองไม่ได้กำหนดให้ลูกหนี้รับผิดในเงินที่ขาดจำนวน เจ้าหนี้ไม่มีสิทธิบังคับยึดทรัพย์สินอื่นของลูกหนี้ ตามมาตรา 733 พิพากษาศาลฎีกาที่ 4265/2557 ประเด็น ขอบเขตสิทธิของเจ้าหนี้ในการขายทอดตลาดทรัพย์จำนอง รายละเอียด ศาลระบุว่า การขายทอดตลาดต้องเป็นไปตามมูลหนี้ที่ระบุไว้ในสัญญาจำนองเท่านั้น หากมีการขายในส่วนที่เกิน เจ้าหนี้ต้องคืนเงินส่วนเกินให้ลูกหนี้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2338/2558 ประเด็น การอ้างเอกสารสัญญาจำนองที่ไม่สมบูรณ์ รายละเอียด ศาลวินิจฉัยว่า หากเอกสารจำนองขาดความสมบูรณ์ เจ้าหนี้ยังต้องแสดงหลักฐานเสริม เพื่อยืนยันสิทธิในการบังคับจำนอง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 981/2562 ประเด็น การโต้แย้งว่าหนี้จำนองไม่มีอยู่จริง รายละเอียด ศาลตัดสินว่า ผู้จำนองต้องพิสูจน์ว่าหนี้จำนองไม่มีอยู่จริง โดยภาระการพิสูจน์อยู่ที่ฝ่ายผู้กล่าวอ้าง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4179/2559 2561 ประเด็น การบังคับจำนองทรัพย์ที่ไม่ใช่ของลูกหนี้ รายละเอียด หากทรัพย์จำนองเป็นของบุคคลที่สาม บุคคลดังกล่าวมีสิทธิคัดค้านการขายทอดตลาด หากมีเหตุอันสมควร คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5321/2554 ประเด็น เจ้าหนี้สามารถอายัดทรัพย์ส่วนอื่นได้หรือไม่ รายละเอียด หากทรัพย์จำนองขายทอดตลาดแล้วยังขาดจำนวน แต่สัญญาไม่ได้ระบุให้ลูกหนี้รับผิดเพิ่มเติม เจ้าหนี้ไม่สามารถอายัดทรัพย์สินส่วนอื่นได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 743/2545 ประเด็น ความสำคัญของเอกสารมหาชนในสัญญาจำนอง รายละเอียด ศาลตัดสินว่า สัญญาจำนองที่ลงนามต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่ ถือเป็นเอกสารมหาชน ที่มีข้อสันนิษฐานว่า เป็นของแท้และถูกต้อง เว้นแต่มีการพิสูจน์หักล้าง บทสรุป การบังคับจำนอง เป็นกระบวนการสำคัญ ที่ใช้กฎหมายคุ้มครองสิทธิ ของทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ คำพิพากษาศาลฎีกาแต่ละคดี สะท้อนถึงแง่มุมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติ เช่น ขอบเขตของสัญญา การใช้เอกสารมหาชน และสิทธิของบุคคลที่สาม ตัวอย่างเหล่านี้สามารถใช้เป็นแนวทางศึกษากฎหมาย และเปรียบเทียบ เพื่อทำความเข้าใจ เรื่องการบังคับจำนองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น